เอามาดูบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้ว้าว เมื่อย
เมื่อกี้ FC ถามหาพี่มานาอยู่
ครับผม
FC ถามหาพี่มานาอยู่
เนาะ
รู้ไหมเขาถามว่าอะไร
มายังไง
หาหน้าที่ไงนี่
อ๋อมานา
เขามานา
เออเขามานา <laughs> โอ้โห ถึงแล้วเนาะ
โอเคครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เอาเร็วๆจะพากันมาถ่ายคลิปอยู่หัน
มันต้องมีคนมาอยากยกแน่แน่
โอ้ย
น้ำครึ่งถังเนี่ย
พาไป
อยู่บ้านน้องเยี่ยมมันได้เห็นแล้วหรอบ่
โอ้มัน ยุติไปก่อนครับ
บ่
อันนี้ FC มาใช่ไหมกัปตัน
ใช่ครับผม
แต่สองคนเนี่ยคือ FC ลุงพลมาเนาะ
อันนี้นะครับผม
โอ้
ถ่ายคลิปอยู่ครับผม ทั้งผัวทั้งเมียนะโอ้ยเวียกงาน เวียกงานไหนเฮ็ดเด้จะสิครับพากันจะสั่งภาพเลย
งานหนักๆต้องเรียกภูผาชัย ครับ งานหนักมักเหมิดครับ งานหนักงานไกล
สั่งน้ำภาพอยู่หั่นล่ะเอามาเท่นะถ้าสิเอาทั้งไหนก็เลย
อะ ว่าบ้าง
จักแล้ว
อ้าวเจ้าคนตีปูนมาอัพไข่ได้ไหม
เอา
FC มันขี่มอไซค์มา
โอ้ย
แบบไหนเนาะ
ได้ยินข่าวว่า
มันแตกแต่เก่าอยู่แล้ว
เอาแต่แล้ว ไม่มีอะไรเห็นหรอก ของเพื่อนอะไรเห็น
นี่แล้วเด้อ
บ่มัน ถ้าเกิดอุบัติเหตุมันก็สิได้มีดราม่า
ตอนนี้ก็ กำลังผสมปูนกันอยู่นะครับ อ่ะ สวัสดีครับคุณป้าครับ
ย่า
สวัสดีครับผมมาได้ใส่น้อย
มาแต่บ้านจำปานี่ใกล้ๆ
อ๋อบ้านจำปาดีบ่
เด้บ้าน
โอ้
บ้านเดียวกันนี่ชวน กันมาเบิ่งลุงพล
โอ้
FC ลุงพล
ครับผม
เลยจะมาเบิ่งเห็นแต่ด้าน YouTube อยู่แล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งมา
โอ้เห็นแต่ใน YouTube ก็เลยไม่ได้ทราบข่าวว่าเพิ่นมาอยู่ แถวนี้
ทราบข่าวทราบทุกเรื่องที่เราก้าวไปทางไหนฮู้จักเบิดเพราะว่าเบิ่งติดตามอยู่มีได้เบิ่งแนวอื่นเบิ่งแต่แนวเดียวอันนี้
เอ้า มื้อนี้ขึ้นมาถูกหน้าเพิ่นขึ้นมาถูก
มันมาเรื่อยแล้วฮู้จัก
บ้านเพิ่นนี่เนาะ
เบิ่ง YouTube ฮู้จักแล้วก็มา
เจ้าก็สร้างการหาคนเนาะ
อันหน้านี่ก็หน้าลูกหลานนี่นี่
บ่เออ
อันตะกุลสีใส
ดีใจบ่เพิ่นได้มาอยู่นี่
ดีใจอยู่ได้ ดีใจอยู่ได้มาอยู่เพราะบ้านเมืองเจริญแน่
ดีใจส่ำใด
ว่าดีใจไม่ได้แนวเว้าไม่ได้แนวบรรยาย
อันชื่อนิพนธ์ที่เพิ่นไปนำหั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นเป็นอาจารย์นิพนธ์นะ
ก็ไปเบิ่งที่
เพิ่นแบบมาแข่งแล้วคนชื่อเพิ่น เอาว่าเป็นเบิ่งแต่ป้าแข่งมันก็ดี
ครับผม
โอ้ย
มากอยู่ดีใจอยู่มาอยู่ใกล้เนี่ยกับบ้านเมืองจะได้เจริญเนี่ยนะ
อ๋อครับผม
เรามาอยู่ก็ดีใจอยู่
ครับผม ก็ดีใจเนาะคนมาอยู่ใกล้เนาะ
เบิ่งแต่ เด้อคลิปเด้อยูทูบเหรอโอ้ย
เอ้าผัวเมีย
แม่สะอ่อนยังว่าเรามาซื้อที่เนี่ยมาซื้อเด้อเลขเกี่ยวกับลุงพลนั่น
เลิกเขาถือ
ซื้อนานั่น16,000เนี่ย16,000กว่านะก็ซื้อรถ106บอกเขานะ ยายพาข้าไปตึกฟ้าเราไม่ได้ซื้อแต่
ตลอด
ติดตามตลอด
โอ้ติดตาม
บอกเขาเด้อเขาซื้อ0660ซื้อรถ
แม่นอีหลี
มันเกี่ยวแก่กับเรามันสิเป็นเลขรถนะ
โอ้
ไม่ได้ลุงกินนี่ไม่เสร็จเลยนะครับ
ใช้คำว่า
ยอด
เออลุงกิน
เห็นบอกบ้านเลขที่แล้วนะอ้อลำอยู่หัน
ครับ
79นะอ้ออยู่ตลอด
ครับ
ทะเบียนรถละ82ก็อ้อเห็นบ่รถตู้แล้วนะ
ตามปูนตามปูนเขาเจ้าเอิ้นตามปูน
มอเตอร์ไซค์เราก็ยังอ้อ
สั่งเขาก็ต้อง
มอเตอร์ไซค์ก็ออก
เออมอเตอร์ไซค์ก็อ้อของเกี่ยวกับของเรานะมันสิอ้อเลย
อ๋อครับผม
คนดังระดับประเทศเนาะมันอ้อ
ครับ ก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะทุ่งนาเนาะมันนี้ก็เริ่มมีขยับขยายกันนะครับ
มาอยู่พีบอก
ก็ยังบ่ทราบครับก็สิไปไปมาๆจังไดต้องถามนานทั้ง พี่น้องเพิ่นเบิ่งครับ
อันนี้รถเป็นเพิ่นมา
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
รถตู้บ่รถเรา
กับสาวมานี่มาแล้ว
รถตู้ครับรถเล่าก็
รถตู้สีดำมานะ
ครับ บ่ได้มาง่ายหรอกครับบ่ได้มาง่ายดอก มื้อนี้คันมาเห็นจะมาไหมอยู่ใกล้กันอยู่ดอกเพิ่นก็อยู่นี่นะบ่ไปไสดอกแต่ลุงเพิ่นก็ได้
เพิ่นมาเนาะ
มาแต่เช้าเนาะ
บ้านจำปาดงเนาะมาเยี่ยมมายาม
บ้านผู้ไทย
ครับบ้านผู้ไทยหมู่บ้านก็มีผู้หนึงนะปั่นจักรยานมาหา จำปาดง นางงามมิสแกรนด์จำปาดงแล้วไป
ผู้ไทยคักๆได้นี่นะผู้ไทยก็เลย
ปั่นจักรยานมา
บอกโอ้แม่นอีซี่บอก
เออซี่
เขาลิซี่นะครับ
เออ
รัสซี่เลสซี่
ครับ ปั่นจักรยานมายินข่าวลุงพลอยู่ใกล้ๆมัน
เพิ่นก็เลยมา
มิสแกรนด์จำปาดงมาจากตึกกระดุงแล้วมา
ตึกจะลงเก่ง
คักเลยแล้วอันนั้นนะ
เออ มาเยี่ยมมายามลุงพลไว้ก็ได้เอาขอขอบคุณหลายๆครับผม ที่มาเยี่ยมมายามของเราเนาะมาเยี่ยมมายามลุงพลป้าแตนครับผมครับขอบคุณครับผม
ไปจากทางมือ
ไปส้มเนี่ยฉันเนาะ
ไปเบิ่งที่
ก็ไปเบิ่งที่ก็ยังสิมาส่ง
ครับก็เป็น FC ครับเพิ่นมาเยี่ยมมายามทราบข่าวเนาะ ทราบข่าวการทำงานนะทราบข่าวการ
กล้องกล้อง
มาอยู่ที่นี่เนาะ
กล้องกล้อง
โอ้ลุง จิมมี่นะครับ ก็ตามปูนแล้ววันนี้เนาะ หนึ่งถังแล้วนะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ หนึ่งถังแล้วนะครับ นะฮะ วันนี้ก็ ทางนู้นก็ฉาบเนาะ รัชชัยก็ฉาบห้องน้ำมาฉาบปูนห้องน้ำนะครับ
แสนมาฝากต้อง20,000จ้ะ
300,000เขาหายไปอยู่ตะวันออกกลางหมดแล้ว
ตอนนี้ก็ลุงเสือก็ยังก่ออิฐบล็อกเนาะ ทำไปเรื่อยๆนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่ฮะทาง ป่าไทยบ้านก็ช่วยขนอิฐนะตามปูน
ไทยดีดี
คนละไม้คนละมือกัน หยิบจับช่วยกันครับผม
ปวดไอ้แม่ย่างนางนี่แพ้ของมาหาเขาเหรอแม่
มาพ่อที่โซ่ตูดความเด้อโซ่ตูดความ
มันจ้างมาความปูนนึกว่าไทยเนี่ย
เป็นจังไงมันขึ้นนอนรับสบายดีบ่สามวันนี้
จ้าฝันดีจ้ะ
ฝันดีเนาะ มันขึ้นเนี่ยฝนก็สิบ่ไล่เนาะมันขึ้นเนาะ
บ่ตกจ้ะ
เออวันเมื่อก่อนได้ยินข่าวว่าหอบรถหอบ เครื่องนอนหอบที่นอนหมอนมุ้งเข้าในรถเมื่อวานนี้ ฝนตกละห้ามไร
ขึ้นมาตกนอนรับฝันดี
ครับผม เอาใจซอยครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้กันให้เฮา ยูทูบเบอร์สายลุงพลเนาะ
งานนี้ค่ะบ่มีลุงเสือนี่บ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
แล้วย้อนลุงเสือเด้อจ้ะ
ลุงเสือไม่ปากไม่เว้านะครับทำงานอย่างเดียวนะ
เฮ็ดอย่างเดียวบ่ปากบ่ติงบ่เว้าเข้ากินแล้วไป
ครับ เขาก็กินแล้ว แข่งมาปากเบาๆเราเป็นคนมาปากเบาๆนะลุงเสือ
ต้องลุงเสือภาษาจ้ะ
ประมาณนี้ครับ FC
ลุงมาข่อยเชื่อไม่พูดอะไร
ร้อนเดี๋ยวไป ร้อนเดี๋ยวไป
รับมาที่เลี้ยงน้องแล้วมัน
โอเค ลุงหมอ
ต้องให้บิ๊กมาเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
ฮะ
นั่งขันจนตาย
ตอนนี้ก็ รัชชัยกำลังฉาบปูนนะครับทุกคน
เล่นไปเล่นจนตาย
ออกหลอกของน้ำฉาบปูนแล้วก็จะมุ่งหลังคาครับ นี่ฮะการทำงานแบบนี้นะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็มีเฮียมีแห้งครับเหตุงานในการต่อไปครับผม ประมาณนี้แหละ ทีมงานยูทูบเบอร์สายลุงพลของเราเนาะ
ครับแป๊บนึงสิ
ตรวจสอบงานครับบรรยากาศก็เย็นสบายครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะวันนี้แดดไม่มีนะครับ เหมือนฝนจะตกตลอดเวลา ครึ้มๆนะฮะ
ตอนนี้ก็ขึ้นสองหน้าแล้วนะ FC
อ่ะขึ้นสองหน้าแล้วนะครับ
สองหน้าแล้ว
เอานี่แหละครับบรรยากาศโดยรวมครับ
ตอนนี้ขึ้นสองหน้าปูนยังไม่แห้งน่าจะขึ้นถึงสี่หน้าได้ ขึ้นทีเดียวสี่หน้าเลยนะครับ เพราะว่าปูนมันไม่แห้ง มันเป็นผสม มันเป็นปูนฉาบใช้กับอิฐปูนเบาแล้วมันผสมกาวมันจะมีความหนืดทำให้ปูนแห้งช้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแก้โดยการขึ้นสีหน้าแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันหมาดก่อนแล้วเราค่อยปาดอีกรอบหนึง
เอาเร็วๆเร็วเลยข้าวหมด